ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องจักรเบเกอรี่ และเครื่องแพ็คบรรจุภัณฑ์คุณภาพดี คุณมาถูกที่แล้ว
บริษัท ดี บี ฟู้ด แอนด์ เบเกอรี่ อีควิปเมนต์ จำกัด บริษัทที่นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องจักรเบเกอรี่ครบวงจร จริงๆ เราไม่ได้โม้
ไม่ใช่แค่ขายแล้วหาย แต่เรายังมีบริการหลังการขายแบบจัดเต็ม พร้อมทีมช่างที่ โอ้โห ไม่หล่อแต่เก่งมาก
มีปัญหาโทรหาเราไม่หนีไม่หาย เพราะคลังสินค้าเราใหญ่ขนาดนี้ ยกไปยังไงก่อน
แน่นอนเรายังมีบริการหลังการขายแบบ วี ไอ พี มาพบเราได้ที่เลขที่ ยี่สิบแปดทับห้า หมู่ สาม ถนนประชาสำราญคลอง สิบสอง หนองจอก กรุงเทพ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ห้า และเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ค่ะ
ดี พี Food and Bakery Equipment และบริษัทในเครือพร้อมดูแลคุณแบบมืออาชีพ